ชั่วโมงนี้ต้องยอมรับเลยว่าแหมสีเทาเอลบูทนี่ขายดีจริงๆครับคุณผู้ชม ลามไปทุกรุ่นเลยตอนเดียวแคปสี่ประตูโห สีเทาก็ยังเป็นอีกหนึ่งในเทรนด์ยอดฮิตในพศนี้ <laughs> มาครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นเจ้าตัวเครื่อง สามพัน Space Cab นะครับ Space Cab เครื่อง สามพัน ถ้าเครื่อง สามพัน เนี่ยมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ ครับแล้วคันนี้แน่นอนโอ้โห บรรทุก ห้า ตันเดี๋ยวให้ดูมุมข้างๆก่อน ทรงสวยๆคันนี้นะครับจัดทรงพื้นฐานให้นะครับจะไม่ใช่ทรงย่อนะครับเป็นทรงพื้นฐานเน้นใช้งานขับนุ่มขับสบายก็ได้ทรงสวยแล้วก็ขับนุ่มด้วยนะครับสำหรับคันนี้แน่นอนครับเราจัดทรงทั้งหน้าทั้งหลังให้อยู่แล้วเดี๋ยวเซลล์ต้นพามาเจาะเจ้าคันนี้กันว่าเราทำอะไรลงไปบ้างนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ยุ่งเลยนะเป็นด้านหน้าแบบเดิมๆเลยแต่ว่าคันนี้ ลูกค้าสั่งติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมอันนี้รถเพิ่งเสร็จจากอู่ช่วงล่างมาเดี๋ยวเซลล์ต้นน่ะจะไปติดตั้งไฟตัดหมอกให้ลูกค้าต่อนะครับลูกค้าจะใส่เป็นไฟตัดหมอกตัว แอล อี ดี ซึ่งลำแสงจะเป็นสีขาวนะครับลูกค้าอาอาชีพของลูกค้าเนี่ยก็คือต้องบอกว่าขายของตามตลาดนัดซึ่งจะเป็นผัก นะครับเป็นผักต่างๆขายตามตลาดนัดแล้วก็ตลาดนัดเลิกกลางค่ำกลางคืนอยู่แล้วลูกค้าบอกโอเคงั้นเซลล์ต้นใส่ไฟตัดหมอกเลยครับมันจะได้ช่วยเพิ่มความสว่างให้กับตัวรถเนาะ สำหรับแม็กด้านหน้านะครับลูกค้าใช้เป็นแม็กนี่เลย เอ็ม เค นะครับแม็ก เอ็ม เค ตัวนี้นะครับเป็นแม็ก แปดจุดห้า นิ้ว หก รูสีจะเป็นสี two-tone แบบนี้เลยนะแม็กเขาจะเป็นสีแบบนี้เลยสวยไหม เนาะต้องบอกว่าแม็กหน้าแม็กหลังตอนนี้ ต้องยอมรับว่าโทนนี้นะสีแบบนี้นะลายแบบนี้นะยอดฮิตมากๆพศนี้นะครับก็เราใส่ปลอกกันสั่นให้เรียบร้อยนะแล้วก็ครอบเบรกเนี่ยลูกค้าใช้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ใช้น็อตเดิมเพราะว่า ตัวน็อตเนี่ยต้องบอกว่าใช้น็อตเดิมเนี่ยมันก็เข้านะมันก็เข้ากับตัวล้อแม็กเนาะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราโหลดจัดทรงลงไปหนึ่งนิ้วครึ่ง นะครับโหลดจัดทรงหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับก็จะได้ทรงประมาณนี้หนึ่งฝ่ามือสอดนะครับก็ถามว่าสวยไหมผมก็ว่าทรงเขาสวยแล้วก็การโหลดเนี่ยมันช่วยให้รถอ่ะขับดีขึ้นด้วยนะเวลาที่เราทำเป็นรถคอกเสริมแหนบแบบนี้นะฮะมันช่วยให้รถขับดีขึ้นจริงๆนะครับส่วน ล้อหลังนะครับใช้เป็นของ Lenso ครับแม็กบรรทุก เอ็กซ์ แอล เจ็ด นะครับซึ่งตอนนี้ยอดฮิตมากแล้วก็สีเนี้ยกับ มันเข้ากับแม็กหน้าอ่าก็คนนิยมเยอะมากผมคิดว่าน่าจะเป็น สีที่ขายดีมากๆสำหรับสำหรับโชว์รูมผมนะที่ไปทำรถคอกเนี่ยสีนี้ต้องยอมรับว่าตอนนี้มาแรงเนาะแล้วก็มี อ่าเพลาลอยโปรมีดามกระบะบนล่างเรียบร้อยนะครับเราดามให้เรียบร้อยเลยแล้วก็คันนี้มีย้ายหูแหนบหน้าขึ้นหนึ่งนิ้วเห็นไหม นะครับก็เวลาที่ย้ายแหนบหน้าเนี่ยทรงมันจะลงมาเองในตัวแล้วก็ต้องบอกว่า นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูดามกระบะก่อนดีกว่านะครับดามกระบะเรียบร้อยนะครับหนาๆแบบนี้คือดามกระบะมาแล้วถ้าของเดิมมันจะเป็นตัวบางแบบนั้นอันนี้ดามมาเรียบร้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่า แค่ย้ายหูแหนบหน้ากับวางเพลาอ่ะรถมันเหมือนมันโหลดมาในตัวครับเพราะความกว้างของแขนเพลาอ่ะเวลาที่ล้อไปใส่อ่ะ นะครับมันกว้างกว่าเพลาเดิมมันก็เลยทำให้รถดูต่ำลงมาด้วยในตัวชุดแหนบมันจะต่ำลงมาในตัวนะครับเราก็เลยย้ายหูแหนบหน้าให้ปลายแหนบมันเชิดนะครับทุกอย่างก็เลยลงมาเนี่ยก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้เตี้ยกว่าของเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ ไม่ร่อนด้วย ในความรู้สึกผมนะแล้วก็จะร่อนไม่ร่อนเนี่ยล้อหน้าก็สำคัญครับ ล้อหน้าเราก็เลยเลือกใส่เป็น แปดจุดห้า ให้กับลูกค้าแต่ต้องบอกว่ายุคหลังๆอ่ะล้อแม็กหน้าส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มาเป็น แปดจุดห้า ซะส่วนใหญ่เพราะว่าเทรนด์หลังๆมาไม่ค่อยใส่ล้นกันแล้วนะครับเพราะหนึ่งก็คือไม่ร่อนด้วยสองตำรวจไม่ค่อยจับ นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูล้อหน้าล้อหลังในมุมด้านข้าง เห็นไหม เนี่ยมันจะมุมจะแบบมันจะไม่ล้น นะครับข้างหน้าก็ปริมๆหน่อยนึง นะครับประมาณนี้นะครับรูปทรงก็สวยงามนะส่วนคันนี้นะครับช่วงล่างเนี่ย โช้คบรรทุกโปร นะครับ แหนบยี่สิบมิลข้างละห้าตัวครับแล้วก็มี ตัว สกี เรียบร้อยหมดนะครับลูกค้าใช้ตรงเต็งเดิมความสูงเดิม นะครับนี่ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยส่วนตัวคอกนะครับเป็นคอกสิบชั้นครึ่งนะครับคอกเหล็กแซมเลสแป๊บประปาน้ำเงินคอกงานช่างบึ้งราชบุรี นะครับสำหรับคอกแคปเนี่ยหัวคอกก็จะมา ระนาบเดียวกับแนวกระจก ขอบกระจกด้านบนนะครับส่วนลีลาลวดลาย ก็จะประมาณนี้เลย นะครับหัวคอกจะเป็นเลสลวดลายจะเป็นเลสแต่ตัวที่เป็นโครงสร้างหลักเอาไว้รับน้ำหนักการบรรทุกเนี่ย จะเป็นแป๊บประปานะครับสูงสิบชั้นครึ่งหรือเมตรสามสิบห้า นะครับก็เนี่ยครับลักษณะการ ทาสีการสนิมรอยเชื่อมต่างๆ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ คอกเนี่ยถ้าเป็นคอกแคปนะครับจะมีต้องบอกว่า มีหลายแบบมากคอกแคปอะครับจะเอาแบบว่าที่มีตรงนี้ตั้งลงมานะครับเพื่อค้ำก็ได้ บางท่านจะใส่กระบองแล้วก็ค้ำไปตรงนี้เลยก็ได้หลายแบบครับเราเลือกสั่งได้นะครับเวลาสั่งข้อแคปนะลูกค้าแจ้งนะครับว่าเอาแบบเปิดแคปได้หรือเปิดไม่ได้ เพราะแบบนี้คือเปิดแคปได้ นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแต่ถ้าแบบเปิดไม่ได้ส่วนใหญ่เขามาจะมาใช้ในมุมค้ำกระบองกัน นะครับนี่แบบนี้เปิดแคปได้แล้วก็เปิดได้มากกว่าจริงๆต้องเปิดได้อีกนิดนึงด้วยนะมันจะเก้าสิบองศานะครับเห็นไหมจะไม่ไม่ไม่โดนตัวคอกเลยก็คือใช้งานได้ปกติแต่บางท่านน่ะที่ที่แบบว่าอ่ะไม่ต้องการให้แคปเปิดได้ เขาก็จะซื้อเป็นคอกแคปที่มันจะโค้งลงมาแบบนี้ แล้วก็มาใส่กระบองค้ำ แต่ถ้าเกิดใครไม่ใส่กระบองค้ำจะใช้แบบนี้ก็ได้ นะครับก็คือทำให้แคปเปิดได้ซะ นะครับแบบนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ราวเหยียบนะครับมีมาให้ชั้นบนชั้นล่างนะครับเหล็กสับท้ายด้านท้ายมีมาให้สี่ตัวแล้วก็คันนี้ใช้เป็นฉากเหล็กรอบคันเนาะมีโซ่ ก็ล็อก มีมาให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับในชุดก็คือพร้อมใช้งานเลย นะครับนี่ สเต็ปคันนี้ก็บรรทุกห้าตันเติมลมยางอย่างเดียวตอนนี้บรรทุกได้เลยนะครับ ก็ ท่านบางส่วนใหญ่ก็ถ้าบรรทุก สี่ถึงห้า ตันก็จะเติมกันประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ แต่ว่ารถเดิมๆเราทำอย่างนี้เราอาจจะยังไม่ได้อัดลมยางให้มานอกจากลูกค้าจะบอกนะครับเราถึงจะอัดมาให้แต่อันนี้เราก็เติมแค่แบบพอใช้งานปกติมาก่อนนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าจะไปบรรทุกเท่าไหร่อีกทีหนึ่ง นี่ก็ถือว่าเป็นสเต็ปแบบใช้งานสวยด้วย นะครับใช้งานกำลังง่ายกำลังสะดวกครับลงพื้นที่ต่างๆแบบลูกระนงนาดข้ามได้สบายไม่ค่อยติดนะครับก็สเต็ปประมาณนี้เลยแล้วก็ได้ความสวยในมุม รถคอกนะครับจัดทรง นะครับกำลังพอดีกำลังสวยขับสบายขับนุ่ม นะครับนี่แนะนำนะครับโดยเครื่อง สามพัน ตัวนี้ก็จะมีสามสีสีเทาสีบอลสีขาวนะครับถ้าสีขาวเนี่ยราคาถูกสุดถ้าสีเทาสีบอลกับสีเทาเนี่ยราคาจะแพงขึ้น เจ็ดพัน แพงกว่าสีขาวนะครับอย่างคันนี้ตัวรถ เจ็ดแสน นะครับยังไม่รวมอุปกรณ์เนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยนะครับดาวเริ่มต้น สี่หมื่น กว่าบาทสำหรับแคปตัวคอกนะครับมีส่วนลดครอบครัวอีซูซุอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ นะครับฝากด้วยนะครับโชว์รูมเซลต้นอยู่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็เพจเซลต้นก็เพจเซลต้นอีซูซุโคราชใช้เพจนี้นะครับพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะก็ทักมาได้เลยรูปโปรไฟล์เสื้อสีเทาเท่านั้นยินดีให้คำปรึกษาสวัสดีครับ